สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนพี่น้องมังหันฝนตกลมแห้งเบิ่งบักม่วงมันหล่น มีแต่หน่วยงามๆด้วยนี่ มะม่วงมันร่วงลงมาดูสิ กินได้ปะเนี่ย บักม่วงหล่นพี่น้อง หลายหลายเด้ หน่วยงามอยู่เด้จ้ะนี่แต่ว่ามันหล่นลงมาก็หล่นลงมาโดนไอ้ โดนไอ้นี่นิ่มๆนะจ๊ะ <laughs> เสียงห้อยนกกิน โดนไอ้พื้นนิ่มๆนี่แม่กองไอ้ใบไม้นี่แม่ พูดน่ะจ้ะพี่น้อง หน่วยงามเด้พุ่นจ้ะ หอยกินหอยกิน <laughs> หอยมันกินมะม่วงด้วยโอ้ยเนาะ บักม่วงหล่นจ้ะลมแห้งลงหัน หน่วยงามอยู่เลยจ้ะ อุ้ย ยังสวยเลยพี่น้อง นี่ เพิ่นก็สิหล่นลงหนุ่มจักหน่อยเนาะบ่ได้ บ่ได้เป็นแบบว่า ดินแข็งๆไหมจ้ะเป็นแบบว่าพื้นนุ่มๆ ใบไม้หลายจ้ะใบไม้เขาจะเอาใบไม้มาถิ่ม ต้องบักม่วงหล่นจ้ะ พุ่นน่ะหน่วยใหญ่ๆ กินได้ปะเนี่ย เก็บบักม่วงพี่น้องจ้า หลังฝนตกวังหันลมแห้งแห้ง น่ะ โหกินได้อยู่เด้นี่จ้ะ หล่นลงมาเนาะ เอาขันซอยก็ซอยบ่ถึงอะจ้ะมันสูง หน่วยหลายอยู่อยู่ข้างบนนี่จ้ะมันสูง ปล่อยให้หล่นถิ่มทุกปีเลย โอ้น่ะหน่วยงามๆพี่น้อง เห็นบ่ มีคนกินบ่นี่ เก็บไปให้ยาย <laughs> นึกถึงแต่ยาย ยายเอ้ยกินบักม่วงบ่มันหล่นได้ยาย เบิ่งพี่น้อง <laughs> หลังฝนตกลมแห้งบักม่วงหล่นกินได้อยู่ได้นี่จ้ะแข็ง เพิ่นบ่นุ่มบ่ไอเพิ่นบ่แตกบ่หยังเนาะ สุกก็มีจ้ะ ลมแห้งแห้ง พุ่นน่ะจ้ะอยู่ทางหุ่นหน่วยงามอยู่แต่บ่กล้าลงไปเอา ย่านตกปัวลงไป อยู่ฝั่งหุ่นแม่จ้ะมีแต่หน่วยงามๆเดี๋ยวบ่เห็นนะฝั่งนี้มาทางนี้แล้วบ่เห็น คิดเห็นเป็นเด็กหน่อยนะจ๊ะอยู่บ้านนอกเวลาฝนตกลมแห้งๆพอฝนหยุดแล้วพากันแล่นไปเก็บบักม่วงนะจ๊ะ <laughs> คิดฮอดบรรยากาศเป็นเด็กหน่อย เอา อันนี้ก็ไม่เก็บบักม่วงเพราะฝนมันตกลมแห้งเนาะว่างั้น บักม่วงก็โยนไปโยนมา จ้ะกินได้อยู่เด้อจ้ะ หน่วยจั่งซี้อาจสิเป็นแมงข้างในเนาะ บักม่วงเขียวเสวยจ้ะ บักม่วงกินดิบแหละแต่ว่าเพิ่นเอามันสูงจ้ะ มันสอยบ่ถึงมันก็ได้แต่หล่นลงมาหลายหลายเด้พี่น้องลูกดกอยู่ แต่ว่าหันสูง สูงคัก บรรยากาศจ้ะ ปานว่าอยู่ทุ่ง พูดแม่บักหน่วยหน่วยงามงาม บ่ได้เอาไอ้ นั่นมาเนาะ บรรยากาศคือหมัวมัวจั่งซี้คือหมัวมัวคือขาวขาวจั่งซี้เนาะนี่ เป็นหยังคือขาวขาวจั่งซี้กล่องป้า เป็นอะไร ใส่กล่องตัวนี้ ไอ้ใส่โทรศัพท์เครื่องนี้กล่องเป็น เป็นบ่ดี ยายเราสิกินบ่เนี่ย บ่ได้เอาถุงมาใส่จ้ะ เอาไป อันนี้กินได้อยู่เด้จ้ะนี่แข็งเป้งเลย ม่วงมันหล่น มะม่วงมันร่วงลงมา ฝนตกฝนตกลมแห้งจ้ะพี่น้องโอ้ยโทรศัพท์บ่ได้ชาร์จ โทรศัพท์บ่ได้ชาร์จไว้ เหลืออยู่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวต้องเข้าไปชาร์จโทรศัพท์แล้วจ้ะทุกคน เบิ่งบรรยากาศ โทรศัพท์เครื่องนี้คือเป็นตึบ <laughs> เป็นขาวๆ โอ้ยยายเราสิกินบ่เนาะ เก็บกล่องไว้นี่จะหามีคนมาเก็บไปกิน